จบสิ้นกันไปแล้ว พบกับ เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
ความสุข
โอแมวน้ำมากับ R3 พอเฮ้ยพอมากับ CRF 210เฮ้ยนี่ใครวะแอนดี้แวนซิงมาใครวะ NTNT เฮ้ยนี่ใครวะโยชิครั้งแรก ขี่ปุ๊บเสียเงินซื้อชุดปั๊บ เย่เฮ้ยคุณเคฟเป็นไงครับผมโย่สนุกมากครับผมนี่คุณเคฟมาเดี่ยวๆเลยมิสเตอร์คิวเจยวันนี้บอบบางไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไปได้ดีนะครับผม นี่คือใคร นี่คือบักเบียโอ้บักเบียกิน2รอบนะครับรอบนี้ แข่งแท็กวันนี้2รอบได้แล้วครับ เฮ้ยข้ามมันไป ไอ้กายอ๋อไม่เป็นไรข้ามมาหามันก่อน บักเอิร์ธฮูคีวันนี้สามารถขอเมียมาได้ เออ ข้ามมันไป ใครวะโอ้นี่ของใครสวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อะไร
ถึงผมจะหน้าตาไม่ดี แต่ผมก็ไม่เคยทำให้ผู้หญิงเสียใจ
เย้
อย่างเช่น
ทีมงานซีออกช็อปโอเคครับผมโย่ ปลอดภัยทุกคนวันนี้สถิติดี thank you.